อันนี้ครึ่งแล้ว เท่านี้ ไม่เห็นหางยาว
จริงถ่าย
จะได้เห็นชุดข้างหน้าเต็ม
ถ่ายให้แบบเต็มเต็ม
เมื่อกี้เต็มค่ะพี่ปาตอนยาวเนี่ย
แนวนอนอย่าลืมเลยเด้อ
บอลบอลก็ได้ ไปคนหนึ่งฝนมาแล้ว
เนี่ยอยากได้กระโปรงนี้แหละ เอาเวอร์ๆหน่อย
สับเขาก่อนแล้วก็เอาเอากลับมาถ่ายในนี้ตรงนี้เนาะ
แล้วก็นี้ด้วยอืม
ชุดไทยชุดไทยพี่ปาไม่ได้เอาเข้าสวนใช่ไหมเห็นตอนนั้นน้องบอกว่าจะเอาเข้าสวน
คือถ้าเข้ามันก็จะได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ เรื่องการเรื่องการชื่นชมเนี่ยต้องต้องยกย่องให้นาง
ดีแล้วค่ะฝ่ายอวยไงคะอวยลูกค้า
ฝ่ายอวย
รถครับ
แล้วตัวเองตัวเล็กสักที่ไหน
แล้วพี่ปาแหละบาง
<laughs>
แต่ผมอะไรอย่างนี้อีกนิดนึงก็ได้ อ่า นี่ค่ะสวย เลย ค่ะ เต็มค่ะเต็มค่ะ โอเคอ่ะวันคุณ มากพอไม่เห็นลาย ตบนิดนึงลม ให้มัน ตรงตรงตรงท้ายก้นอ่ะบอลตบลง ได้บอ
โอเค
ไปก้านนะ ขอหลัง ขอขอหลัง อ่า ขอ ขึ้นขึ้นขึ้นไปข้างบนเลยก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ
พี่น้ำห่างนิดนึงครับ ขอบคุณครับ ห่างห่างครับ อ่า ขอบคุณครับ
เดี๋ยวบอลดึงประตูเข้ามาให้น้องอีกก็ได้นะคะ
เดี๋ยวไฟจะโดน
เดี๋ยวน้องมิ้นบิดบิดบิดช่วงล่างข้างล่างค่ะ บิดเปิดออกมาหาพี่อะค่ะ อีกอีกนิดนึงค่ะตรงขาข้างล่าง โอเคค่ะอย่างเงี้ยค่ะ สวยค่ะ
เออสวย ซูมครึ่งสบายเลย ประมาณเข็ม
เอาสีอะไร เอาสีอะไรข้าง ว่า เห็นแล้วตราตรึง
น้องชุดไทยนี้งามมาก
น้องแพนแล้วงาน
ปักทุกเม็ดเลยอ่ะ
น้องแหวนหนูจะใส่สีอะไรอ่ะพี่จะได้ทำเผื่อ
ชุดนี้สวยมาก
หนูส่งไลน์มาหาพี่ก็ได้
ชุดไทยศิวาลัย
หนูเอาเขียว
พี่ไม่มีเวลาขัดเขาเขาเริ่มออกมาแวบๆอีกอย่าง
วิญญาณเก้าอี้
ช่วงหนึ่งที่ใส่อะไรขัดเพราะพี่แบบตอนซื้อไปอยู่ด้วยกัน <laughs> ทุกคนกลัวหมดเลยทุกคนไม่กล้าเข้าบ้านพี่
พี่แพรเราย้ายที่เรียนไหมคะ
ไม่นั่งตาม
อยากจะเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงใช่ไหม ไม่ดูใช่ไหมอุ้ยตาย
อีกแล้วนะ นี่แหละ
ได้ไหม มันแดดจะมาพี่ เปิดเปิดตัวและเท้านี้หน่อยนะคะ ช่วงช่วงช่วงเข่าเปิดเปิดมานี่เลยค่ะ หน้านางมันจะได้ค่อยๆโอเคค่ะ
เก็บได้เลยนะครับวิดีโอชุดสุดท้ายเลยนะลูก ข้างหลังมันมีอะไรป่ะ
ลม
นั่นคือลมเหรอยัง สง่างามมากสวย
น้องมิ้นอ่ะเอา เอาขาให้เสมอกันนิดนึงค่ะมิ้น โอเค หน้าตรงแต่เอียงเอียงนิดๆหน่อยๆได้นะคะ
เรายืนหน้าดอกไม้นะ
ฉันจะไปหาท่านพี่ที่เรือนใหญ่
เอาวิดีโอไหม
สำรับเดินตามข้ามา
สำรับหมดแล้วค่ะ
สำรับที่เหลือแล้ว
คุณจิมมี่
ทำเยี่ยงนี้
ช่างแต่งหน้า
มันไปฆ่าบัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผมจะม้วนจากข้างบนนะที่คอยประคอง
พี่จิมทำได้หลายอย่างนะคะ มี
จัดก่อนวัน
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะแบบยี่สิบบาง
แต่พี่แพงไม่รับงานแล้ว พี่แพงบอกพี่จิมไม่รับ
ไม่ใช่
แต่เอาแก
ไม่รับงาน
พี่พี่แพงบอกนอนมาแล้วชั่วโมงไม่ได้
ก็คิดดูดิแบบทำงานโขกงาน
สวยมาก
พูดเลย
ขอบคุณนะคะพี่แพง
พี่ชนชมชุด
ชาลิดาสวยหรือเปล่าคะ
สวยค่ะแม่สวย
สวยมาก
มีสามปิ่นด้วย เป็นเจ้านางใช่ไหมแม่นางปิ่นทองป่ะปิ่นอะไร เขาจะไม่ใส่สังวาน
อะไรอ่ะ
เวลาใส่ต้องต้องใส่สังวานไหม แต่จะบอกว่าชุดนี้เหมือนชุดของราชินีเลยอะ
คือไม่มี
คล้ายๆชุดของพระราชินีที่เป็นแบบนอนแบบ
สวยมาก ชอบจังเลย เหมือนหนอนเลยอ่ะ ใบไม้อะไรเนี่ย เหมือนหนอน เหมือนหนอนเกาะ บ๊ายบายน้องโหวต ถ่ายรูปเล่นต่อ ตากล้องน้องแพง
อยากขายเพลงใช่ไหม แอร์มากเลย แดดเหรอ พี่เฉยๆนะโทษนะคะแม่ อ่า เอากระเป๋าไว้บนตักเลย
เต็มที่มาก สวยจริงๆเลย